ฮัลโหล สวัสดีจ้า วันนี้ย่าหลินจะพามาเที่ยวใน กทม. นะจ๊ะ จากเด็กใต้ที่เห็นแต่น้ำเล แลน้ำเล แล้วมาแลน้ำในคลองภาคกลางนะจ๊ะ ฉะเชิงเทรา กรุงเทพฯ มาดูบรรยากาศกันนะจ๊ะเพื่อนๆ เชิญจ้ะเชิญนะ รู้จักกันไหมนี่ ลูกตะลิงปิงนี่ นี่เห็นลูกไหม ลูกตะลิงปิงนี่ นี่ นี่ ลูกตะลิงปิงนี่ ลูกตะลิงปิงนี่ นี่หลายหน่วย นี่ นี่เป็นช่อ แถวนี้อุดมสมบูรณ์นะ อยู่ริมคลอง มีเรือบินพื้น อยู่บนฟ้านู่นเรือบินนะ แต่มานี่ริมคลอง มาแลตะลิงปิงนี่น้องเออ มันไม่ค่อยดกกันนะ แต่ว่ามันเดี๋ยวเปรี้ยวปากเนี่ยน้องเออ มาแลตะลิงปิงกันนะลูกเออ มาตะ มาตะ ลูกตะลิงปิงนี่ต้นเขาแล นู่น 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 ข้างบนนั่นก็ยังเลย ยังเลย นู่น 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 ไหนอะ ไปไหนแล้วนั่น ช่อหนึ่งอยู่แค่หลังคาเลยนั่น นั่นอยู่ริมคลองเลยนั่น ลูกตะลิงปิงนี่พี่น้องเออ น้องเออ ลูกตะลิงปิงนี่ นี่ นี่ เห็นไหม เห็นไหมนั่น ตะลิงปิงนั่น นั่น หลายช่อเลยนี่ นี่ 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 เปรี้ยวปากเลยนั่น ลูกตะลิงปิงนะคะ ลูกตะลิงปิงนี่ริมคลองนี่ อยู่ริมคลองเลยนั่น นั่น อยู่ในกรุงเทพฯ ยังพอได้แล ริมคลองนี่ เห็นคลองไหมอะคะ คลองนี่ยังอุดมสมบูรณ์ยังพอได้นะ เออ นี่ สบายใจมานั่งแลคลอง คลองนี่กานี่ คลองทวีวัฒนาแถวนั้นแหละ แถวสมาคมชาวปากใต้แหละ มาเจอต้นนี้นะ ต้นตะลิงปิงอะพี่น้อง เนี่ยแหละ แค่ๆ น้ำลายย้อยนั่น นั่น นั่น ช่อเยอะนั่น นี่ช่อแรกๆ ช่อแรกๆ เนี่ย นั่น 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 ปกติแล้วมันอีดก มันได้ติด ติด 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 ติดตามกิ่ง ตามลำต้นแบบนี้ มันอีขึ้น มันอีติด ติด ติด นั่น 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 หน่วยหนึ่งซะวะ เปรี้ยวปากเลยแหละ หนาวแบบนี้นะ จิ้มเคยนะ เอาเคยมาจิ้มดิ ตะลิงปิงอีกที อยู่ริมคลองนี่ แหละตาแหละตาแหละต้น <gasps> ต้นนี้สว่าหลายปีแล้วนะเดี๋ยวไปถามเจ้าของสวนแล้วเลย ไม่ใช่ของเรานี่ มาริมคลองบ้านเพื่อน นี่ในสวนนะ สวนอยู่แค่นี่ ในกรุงเทพแค่กรุงเทพ อยู่นนทบุรีนั้น สวัสดีริมคลองทางไร่นะ สวัสดีในช่วงนี้นะพี่น้อง มาแลคลองมาแลคลอง แลคลองแล้วก็มาเห็นโลกไอ้นี่นั่น นู่นนั่นโฉยอยู่ข้างบนเนี่ยท้ายไม่ติดเพื่อมันมืดอ่ะ มันมืดนั่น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  นั่นน่ะโฉยนั่นนั่นนั่นหลายหน่วยนั่น เป็น10 กว่าหน่วยนั่นเห็นไหม เห็นไหมนั่นนั่นนั่นแค่หลังคานั่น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  นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะหนึ่งสองสามนั่น ไล่โฉนั่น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  ลมพัดแล้วนั่นลมพัดแล้วพี่น้อง นะตามมาแลต้นไม้ริมคลองนั่นต้นไม้บ้านเพื่อนนะ นะไปใจเลยกะ สวัสดีแล้วนะพี่น้องนะเดี๋ยวเจอกันไม่แล้วนะคลิปอื่นนะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวพบกันไม่แล้วนะ ยังพอได้คลองนี้ไม่ใช่ซกปอกเท่าไรนะ สวัสดีพี่น้อง แล้วมาเจอกันไม่แล้วครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ บ๊ายบายโชคดีมีแรง แข็งแรงแข็งแรงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ